สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายุน้อยร้อยทริปนะครับ
ไปครับ
นี่เดี๋ยววันนี้ นับเงินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย ทะอะไร
ทะเล
ทะเลนะครับนี่เดี๋ยวนับเงินดูอะไรอยู่ตอนนี้บอกเพื่อนๆสิ
แผนที่
ดูแผนที่ไหนเรามาจากจังหวัดอะไรครับชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อย
บ้านกวด
บ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์แล้วจะไปไหนเอ่ย จังหวัดอะไรครับ โอ้โหจังหวัดอะไรนี่ข้างล่างอยู่นี่ จังหวัดอะไรเอ่ย ระอะไร
ระยอง
ระยองนะครับ
ระยอง
เดี๋ยวน้ำเงินจะพาไปดูรีสอร์ทสวยๆและไปเล่นน้ำทะเลนะครับ นี่ครับถึงโรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวไปห้องพักกันนะครับ น้ำเงินนี่กับแม่ป๊อปด้วย เดี๋ยวพ่อเดินไปก็ได้นะ ใกล้ๆฉัตรนิภานะครับจังหวัดระยอง
พ่อจะพูดคนเดียวเหรอ จับ จับ
เฮ้ย ไปด้วยดีกว่า
ไปด้วย
นี่บรรยากาศเนาะ
เย็นมาก
ลมเย็นมาก เย็นมากเลยเหงื่อแตกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปถึง
เราไปห้องพักกัน
ไปห้องพักกันเนาะ
ใช่
ไปเก็บของเรียบร้อยเลยก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
ไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปเล่นสระ
น้ำทะเล ตามมาเลยนะครับ
ไหนครับ
เป็นไงชอบไหมห้องพักชอบไหมครับ ด้านหลังเป็นอะไรเป็นสวนเหรอดูให้เพื่อนๆดูสิ อ๋อ ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าดีกว่าเปลี่ยนชุดกันเลย ไป อันนี้เขาเรียกว่าบานาน่าโบ๊ทนะครับนี่ใช่โอ้ จริงๆมันต้องเอาเรือลำนี้ลากลูกแต่ว่าเรายังเด็กเกินไปนะเดี๋ยวให้โตกว่านี้เดี๋ยวพ่อจะพานั่ง อันนี้เล่นอย่างนี้ไปก่อน Yeah!
ไม่ขึ้นบ้านแล้วทำไมต้องทำหัวนะ มันมาแล้ว
เท่เท่เท่มากเท่มาก เก่งมากเก่งมากไปพ่อไปฝั่งโน้น นี่ไปฝั่งนี้ก่อนไปฝั่งนี้ก่อนนี่ ฮะโอเค
พัก
เป็นไง
ก่อน
พอก่อนนะไปพักก่อนพักก่อน จับเก่งมาก โอ้ เป็นไงบอกเพื่อนๆนี่
โอเค
สนุกไหม
สนุก
สนุกมากนี่ครับ แต่ว่าใครที่ยังว่ายน้ำไม่เป็นเราต้องมีใครอยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่เนาะถ้าแม้มันจะเป็นยังไงลูก
ผู้ใหญ่ จม
จมน้ำ
ใช่กันไหนแล้ว
ไป บอกเพื่อนๆที่เราจะไปไหนก่อน เบรคฟาสต์เดี๋ยวไปกินอาหารเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำเงินจะพาลงสระอีกหนึ่งรอบ
แล้วเขาให้เล่นหลายวันด้วย
ให้ไหลเล่นหลายให้เล่นนานเลยเล่นหลายชั่วโมงเลยโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้น้องน้ำเงินด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน บ๊ายบายครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไฟ
ดีครับ
ครับ
เราอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวนับเงินจะมา สอนภาษาอังกฤษ เพื่อนๆสัก3คำเนาะนี้นะไหนๆก็ออกทริปกันแล้ว สระว่ายน้ำภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครับ
Swimming pool.
swimming pool นี่หนึ่งคำละ อีกคำหนึ่ง กระโดดอะกระโดดเวลากระโดดลงน้ำเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
Jump.
jump โอเคแล้วเรามาเที่ยวระยองเนี่ยฝั่งตรงข้ามเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ท่าอะไร
ทะเล
ทะเลภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย
Beach.
Beach คือชายหาดทะเลคือ sea ใช่ไหมใช่อายา เดี๋ยวน้ำเงินจะ อ้าวเดี๋ยววันนี้ น้ำเงินจะมาสอนน้องๆนะครับ ในการ warm up ก่อนลงสระว่ายน้ำต้องยืดขายืดแขนทำยังไงบ้างอ้าวท่าที่หนึ่งครับ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ยยืดขาสลับขาด้วยครับ โอ้โหโอ้โหมีลีลาก่อนอ้าวโอเคอ้าวท่าที่สอง นี่ อ้าวท่าที่สอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห อ้าวไปท่า อ้าวท่าที่สามนะครับนี่ออกกำลังตรงช่วงแขนช่วงไหล่ อ้าว แมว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 ไม่ใช่ อ้าวท่าที่สี่ครับ ตีขานะครับ ต่อเนื่องไปท่าที่ห้าเลยลูก ท่าที่ห้าครับไหนโชว์เพื่อนๆดู ท่าที่ห้าลงไปคุ้นกับน้ำนะครับนี่ ดึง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 โอเค นี่ครับ
เอาอีก
warm up แล้ว
ในฮานุจะ
ลงสระได้เดี๋ยวไปเอาแว่นนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังว่ายน้ำไม่เป็นนะครับต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะครับ
ข้อที่5ไปดูกันเลย ไปวีไปฝรั่งโอ่งแล้วก็ไป
บรรยากาศด้านนอกนะครับ ก็กำลังจะเดินไปเช็คเอาท์นะครับนี่พักที่โรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว